ค่ะกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาป้อนผลไม้ของคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลนะคะ ท่านเมตตาตั้งแต่วันที่อ่าสิบสามเนาะหนึ่งร้อยคะแนน แล้วก็วันที่สิบสี่ หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ อ่ารวมเป็นสองร้อยคะแนนนะคะ เดี๋ยวจัดป้อนให้คุณพ่อเลยนะคะ โอ้ยฝั่งนู้นเป็นอะไรกัน
เอา
นะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลมากๆนะคะ ขอให้คุณพ่อและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณพี่บิ๊กทูด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะ สองนะคะ
โอ้
สี่ค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้
หกนะคะ
โอ้ย
ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้อ่า พ่อควานเนาะ ใส่ ล็อกขาเสร็จก่อน
เจ้าอะมุดเกี่ยว
ไม่เอาถ้าแจ้มก็ต้องขึ้นเรียกไงเดี๋ยวงั้นหนูขออนุญาต
โตเลยฮะ
โยนให้น้องเลยนะคะ
ต้องยุ่งต้องยึดมั้ง
ฮะ
แต่จะขึ้นมั้ง
นี่ค่ะ
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะต้อง ระวังไว้ตรงนี้เดี๋ยวโยนให้ดู ทำความคุ้นเคย
ใช่ไหม
พอไม่ใช่ หรือให้พ่อควานไปเทให้น้อง อ๋อ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูชาวช้างเรานะคะ คุณพ่อจ๋า
ปวดที่มันตัวตา
วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเนื่องจากว่าลูกชายไม่สบายนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงต้องขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ปันปันเยอะที่สุด.